จะมาสุ่มให้ดูกันจัดไปร้อยอันไปดิจังหวะนี้อ้าวลูกแก้วออกไม่เอ้ยไม้เบสบอลโอ้ขอไม้เบสบอลเอ้าลูกแก้วออกสองลูก ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดในสามโลกบริการครบจบทุกเกมราคากันเองแน่นอนแถมยังมีบริการบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมและก็ ไอ ดี เกมต่างๆอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ สวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมป้านนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้ผู้ชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามากันอีกแล้วผู้ชมครับนั่นก็คือ เอ่ออันนี้ไม่ใช่ผู้ชมพี่เข้ามาดูอะไรเฉยกิจกรรมเอ่อพี่ไม่รู้ว่าชื่อกิจกรรมอะไรครับผู้ชมครับก็เป็นว่าเป็นกิจกรรมเก็บ เอ่อลูกแก้วมังกรนะผู้ชมสีเหลืองนะครับเพื่อเอาให้ครบห้าลูกนะครับเพื่อจะเอาไปแลกเป็นของรางวัลนะผู้ชมก็คือ เป็นกิจกรรมสุ่มนะผู้ชมมีชุดใหม่แล้วก็ไม้บอลนะผู้ชมครับก็ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคผู้ชมหน้ากิจกรรมก็เข้ามาที่ตู้ไดมอนด์โรโยผู้ชมลูกซองเขียวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนนี้อยู่อีกสามวัน ก็คือจะเป็นชุดที่เหมือนกับว่าจะเป็นชุดคล้ายๆชุดนี้ผู้ชมแต่เป็นชุดสีแดงของผู้ชายผู้ชมครับก็ แต่หลักพี่ว่าชุดนี้สวยกว่านะนี่ เฮ้ยน่าจัดไว้เหลือเกินผู้ชมก็เป็นชุดนี้ผู้ชมชุดผู้ชายนะครับก็ ครบเซตเลยเป็นสีแดงผู้ชมมีป้ายแล้วก็มีเหมือนหางรูปหัวใจด้วยผู้ชมก็กิจกรรมนี้ก็จะเหมือนกิจกรรมลูกซองเขียวผู้ชมก็คือง่ายว่า มีของรางวัลให้เลือกผู้ชมก็คือเหมือนกับว่าสุ่มแล้วเก็บ ลูกแก้วผู้ชมถ้าเก็บลูกแก้วครบสามลูกก็จะได้นี่ไปผู้ชมเก็บครบสี่ลูกได้ไอวอลผู้ชมไอวอลนี่ผมมีแล้วแล้วเก็บครบห้าลูกถึงจะได้อันนี้ผู้ชมครับคิดว่าไม่น่าแพงถ้าลูกซองเขียวผู้ชมเพราะว่าลูกซองเขียวมันแหละมันดูดีกว่า กิจกรรมนี้ผู้ชมครับก็สามารถที่จะย่อยของได้ผู้ชมครับก็คือของรางวัลก็จะมีตามนี้เยอะแยะมากมายผู้ชมมีของเกลือเยอะมาก มีของรางวัลใหญ่เป็นไม้เบสบอลผู้ชมครับซึ่งถือได้นะครับก็หลายคนก็อยากได้เหมือนกันแต่ผมมีกีตาร์อยู่นะจ๊ะ ก็ผมจะมาลองสุ่มให้ผู้ชมดูกันนะผู้ชมว่ามันเป็นยังไง จะมาสุ่มให้ดูกันจัดไปร้อยอันไปดิจังหวะนี้อ้าวลูกแก้วออกไม่เอ้ยไม้เบสบอลโอ้ขอไม้เบสบอลเอ้าลูกแก้วออกสองลูก ผมว่าแล้วเชียวผู้ชมครับมันง่ายกว่ากิจกรรม ลูกซองคุณผู้ชมคือสุ่มทีเดียวลูกแก้วออกสองลูก อันนี้คือกล่องอะไรอยากรู้มากเลย แต่อยากได้ไม้เบสบอลมากกว่านะ ลูกแก้วออกสองลูกคุณผู้ชม ก็ออกง่ายดิ อ่ะคุณผู้ชมก็สุ่มต่อคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ยังไง อะไรจะออกอีกไหม ไม่ออกอีกหน่อยวะ เมื่อเขาไม่ออกคุณผู้ชมเราก็จะ ย่อยของคุณผู้ชมครับเราสามารถเอาของเนี้ยสามชิ้นนะครับเพื่อเลือกในการใช้เป็นสิทธิ์ในการสุ่มได้หนึ่งครั้งคุณผู้ชมครับนี่จังหวะนี้ก็ ชิ้นส่วนของจำเอาไปดิเออคุณผู้ชมแล้วก็ เลือกคุณผู้ชมอันนี้มีแล้วมีแล้วมีแล้วงั้นก็เลือกไป หมุนไปอีกทีคุณผู้ชมจังหวะนี้ก็คือเหมือนกับว่ากิจกรรมนี้จะดีตรงที่ว่าเราสามารถย่อยของได้คุณผู้ชมครับโอเค ก็เมื่อเราได้ของที่ต้องการชมสมมติว่าเราอยู่เนี่ยเป็นของที่ต้องการให้เรากดเลือกชมแล้วส่งไปที่ห้องแต่งตัวนะครับแล้วมันก็จะไปอยู่ที่ห้องแต่งตัวเราชมแต่เมื่อกี้แบบโอ้โหสุ่มแล้วลูกแก้วออกสองลูกคืออะไรที่โหดมากชมว่าถ้าเกิดสุ่มครั้งละร้อยเนี่ย คิดว่าชุดนี้ได้ไม่ยากครับชมว่าถ้าเกิดสุ่มครั้งละร้อยจริงๆนะแต่ว่า งบพี่ไม่มีชมเพชรพี่หมดแล้วเดี๋ยวพี่เหลืออยู่ยี่สิบเจ็ดเพชรจริงๆก็สุ่มได้ครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า ผมไม่เข็ด <laughs> กับกิจกรรมนี้ ขอลองหน่อยคุณผู้ชมว่าเห็นก็ว่าเอ้ยเพชรออกง่ายอยู่นะ จังหวะนี้เราไม่ได้กดปิดตัวล่างคุณผู้ชมว่าเราจะมาลองสุ่มกันแบบยี่สิบเพชรจังหวะนี้ ขอเธอ เอ้ยอ้าวเพชรออกเก้าสิบเก้าเม็ดคุณผู้ชมเรียบร้อยได้เพชรแล้ว โอเคครับผมได้เพชรแล้วคุณผู้ชมไปไปสุ่มนุ่นต่อ เฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ย ถ้าไปสุ่มนุ่นจะได้สองหินไหมเนี่ยแต่ว่า ลองนี่ดูสักหน่อยคุณผู้ชม เขาสายเพชรเรามาสุ่มต่อ อ่าได้กล่องปืน อีกหนึ่งทีถ้าเกิดไม่ได้เพชรผมจะไปสุ่มกิจกรรมนู้นละ อ่าได้กล่องกระเป๋าโอ้โหกระเป๋าเก่า ว่าได้หกสิบหกคุณผู้ชม เฮ้ยแต่ว่า อุตส่าห์ได้เพชรมา ขอเพชรอีกสักรอบได้ไหม ชุดก็ได้โอ้โห ไม่ได้เพชรก็ขอชุดเถอะอือ อ่าของเกลือเริ่มออกคุณผู้ชม เฮ้ย ไม่ได้เพชรก็ขอชุดได้ไหมเออเกลือ เอื้อรับนี่ได้คุณผู้ชมได้ตั๋วมาคุณผู้ชมแต่เมื่อกี้โอ้โห โอ้โหสั่งไม่ได้เพชรไปเสียดายคุณผู้ชมครับ เสียดายนะครับโอ้โหแบบ เหมือนจะเริ่มมีดวงมาคุณผู้ชมแต่ว่า ก็ยังน้อยอยู่คุณผู้ชมได้กล่องปืนมาจัดไป ถาวรไปดิ ถาวรไม่ออกคุณผู้ชมครับอืม โอเคมีตั๋วเจ็ดใบแล้วคุณผู้ชมเอาเตรียมไว้สำหรับ สำหรับอันที่กำลังจะมาคุณผู้ชมก็คือตู้ Diamond Royale คุณผู้ชมแล้วก็ Waffle Royale คือปืนอีกสามวันก็คือจะไล่ระดับไปเลยคุณผู้ชมก็จะเริ่มแต่ ตู้นี้ก่อนเอ้ยตู้นี้อยู่ห้าวันเริ่มแต่ปืนก่อนคุณผู้ชมปืนจะมาก่อนหลังจากนั้น Diamond Royale ใหม่ก็จะมานะครับแล้วก็ จะไล่ไปเลยอันนี้สี่วันอันนี้ก็จะมาต่อคุณผู้ชมจะมีตู้ใหม่มาคุณผู้ชมแต่ไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับ โอ้แต่เมื่อกี้ภาษาไทยแบบ ส่วนนี้ก็ดูออกง่ายคุณผู้ชมครับดูออกง่ายกว่าลูกซองนะครับสุ่มทีเดียวออกแบบเออสองอันเลยโห แจ่มมากคุณผู้ชมแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะได้แค่สองลูกอะถ้าเป็นกิจกรรมเนี้ยไม่ค่อยได้แบบเต็มๆคุณผู้ชมครับตึงๆสักเท่าไหร่คุณผู้ชม ว่าแต่คุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับตอนนี้ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมได้นี่ไปกันยัง ไม้เบสบอลนะคุณผู้ชม ผมยังไม่ได้เลยผมแบบไม่ค่อยได้เล่นคุณผู้ชมครับพอดีว่าช่วงนี้ ติดซีรีส์คุณผู้ชมดูซีรีส์อยู่มากกว่าคุณผู้ชม แล้วกิจกรรมใหม่ก็จะเข้ามามีหัวมังกรมีนี่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาสอนรับอีกทีนะครับตอนนี้ก็ เปิดเผยมาแล้วว่าไม้เบสบอลมาแล้วจนถึงวันที่เจ็ดคุณผู้ชมเออลืมบอกไปเลยว่ากิจกรรมถึงวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวต้องมีคนถามพี่แน่ๆว่าพี่ครับกิจกรรมมันอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับพี่ กิจกรรมนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอดู หน้าแรกแนะนำคุณผู้ชมนี่ครับกิจกรรมอยู่ตั้งแต่วันที่สิบสามถึงวันที่สิบเก้าคุณผู้ชมครับก็ สามารถมาลุ้นกันได้ใครที่ยังไม่ถ้าเกิดคนคนที่ไม่มี ice wall นี้คุณผู้ชม บอกเลยว่ามันคุ้มนะครับกิจกรรมนี้เพราะว่า คือมันได้ ice wall กับชุดแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เป็นเออ รางวัลใหญ่คือไม้เบสบอลคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นของที่เออ จริงๆก็เป็นของที่ค่อนข้างดีคุณผู้ชมเคยเข้ามาครั้งเดียวในกิจกรรมเออตกปลาของแม็กซิมคุณผู้ชม แล้วมันก็เป็นของที่ถือได้คุณผู้ชมครับก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดีคุณผู้ชมสำหรับไม้เบสบอลนี้คุณผู้ชมครับเป็นหนึ่งในของที่แบบ เข้าในกิจกรรมแล้วแบบว่ามันโอเคคุณผู้ชมครับตามนั้นนะ ก็น่าสนใจอยู่คุณผู้ชมแต่ชุดหลักๆแล้วชุดพี่ว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าถามพี่นะ ชุดยังไม่ค่อยสวยนะครับคุณผู้ชมว่ามันยังไม่ค่อยแบบ มันไม่โดนอะ ชุดมันไม่สวยมากคุณผู้ชมถ้าเทียบกับชุดหมาป่าทมิฬแล้วคือ ราชาทมิฬคุณผู้ชมครับถ้าเกิดเทียบกับชุดนี้พี่ว่าชุดนี้สวยกว่านะ พี่ว่ามันดูมีความแฟนตาซีกว่าเพราะตอนนี้มันเข้าสู่ Rampage แล้วใช่ป่ะคือเป็นชุดแบบว่าพวก สัตว์ทั้งสี่อ่ะอันนี้มันคือหนึ่งในสัตว์เนี่ยคุณผู้ชมมันเหมือนสัตว์ที่ตัวที่ห้าคุณผู้ชมแล้วผมมันเป็นสีขาวอย่างนี้ มันเหมือนเอลมากคือแบบ ถ้าใครที่เป็นสายอนิเมะจะรู้ดีคุณผู้ชมคือแบบ มันเป็นทรงผมของพวกเอลอ่ะมันชอบแบบมันชอบไว้ผมยาวแล้วผมสีขาวอ่ะเอลอ่ะ ไม่ขาวก็ทองอ่ะส่วนใหญ่เอลจะไว้ผมยังประมาณเนี้ย คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าดูแบบอืมมีความแตกต่างคุณผู้ชมแล้วก็น่าสนใจ สิส่วนกล่องนี้ก็น่าสนใจนะนี่ <laughs> ก็ตามนั้นคุณผู้ชมว่า airdrop ผมก็ไม่ได้ของดีเลยคุณผู้ชมโอ้ ก็ แบบสำรวจเยาวชนอาเซียน สองพันสิบหกคุณผู้ชมครับ ก็สุ่มแล้วคุณผู้ชมครับก็ไม่ได้เลยเลยคุณผู้ชมแต่ว่า คือมันก็เหมือนจะออกง่ายคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน สองพัน กว่าเพชรคุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้ คิดว่ามันคงจะถูกกว่าลูกซองเขียวคุณผู้ชมเพราะว่าดูแล้วมันออกง่ายกว่าจริงๆหรือถ้าเกิดใครเหลือเพชรน้อยๆเหลือสักยี่สิบเพชรคุณผู้ชมลองเอาไปสุ่มกิจกรรมนี้แบบผมก็ได้เผื่อจะได้คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ได้มาตั้งเก้าสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมแต่ว่าได้มาแค่ครั้งเดียวยังเสียดาย อยากได้ท่าคุณผู้ชมแต่ว่า ไม่ออกมีแต่คนบอกว่าท่าออกง่าย ทำไมผมสุ่มแล้วไม่ค่อยออกเลยคุณผู้ชมครับเสียใจมากเลยครับเนี่ย แต่ถ้าถามว่าไม้เบสบอลมันคุ้มไหมครับพี่ถ้าเกิดผมอยากได้จริงๆก็แล้วแต่คนชอบคุณผู้ชมแต่หลักๆอ่ะ พี่อ่ะที่พี่บอกว่าไม่รู้สึกว่าพี่อยากได้เท่าไหร่เพราะว่าพี่มีนี่คุณผู้ชม พี่หมดกับไอ้นี่ไปหลายบาทมาก ไอ้กีตาร์เนี่ยพี่ก็เลยบอกเอ้ยกีตาร์มันก็โอเคอยู่แล้วพี่ก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมและอย่างหนึ่งคือพี่มีไม้บอลนี้ด้วย ถือไม่ได้แต่แลอยู่นะของพี่โดตอนนั้นถ้าใครตอบคำถามผิดหรือว่าใครไม่ได้ตอบคำถามตามพี่อะ ว่า ambassador คนต่อไปเป็นใครอะก็จะไม่ได้นะครับวันนี้ต้องตอบคำถามให้ถูกถึงจะได้และอย่างนึง skin มีดพี่ชอบอันนี้ที่สุดคุณผู้ชมเมื่อก่อนพี่ชอบอันนี้มีดเขียวแจกฟรี เท่ดีหลังจากนั้นก็มีดพี่โดอันนี้ก็แจกฟรีแต่ก็เท่ และสุดท้ายก็ มาใช้เป็นมีดตัวนี้คุณผู้ชมเพราะว่ามันสวย ส่วนนี้ก็อืมกระทะเหรอ ใจอยากถืออะไรที่มันเป็นสีแดงๆคุณผู้ชมเพราะมันจะได้เข้ากับดีมช่องพี่ที่เป็นสีแบบ ออกชมพูคุณผู้ชมครับอืม แต่ตอนแรกที่พี่ถือกระทะทองเพราะว่า มัน เป็นกระทะที่เคยแรงคุณผู้ชมครับเปลี่ยนไปใช้แตงโมเหมือนเดิมดีกว่า เดี๋ยวไม่เด่นคุณผู้ชมครับคือช่วงนี้ เอ้ยนี่ skin ยังไม่มีคือช่วงนี้แบบว่า เลิกหลบซ่อนแล้วคุณผู้ชมครับคือเราจะล่อตีนแทนคุณผู้ชมครับ ผมไปเห็นระเบิดของคนคนหนึ่งสวยมากว่าอยากจะใช้ ไม่ใช่อันนี้ อันไหนนะ ของเซิร์ฟนอกแน่เลยคุณผู้ชมที่ผมเห็นอะมันกระจาย อืม สวมใส่ระเบิดนี้ไว้ดีกว่าคุณผู้ชมครับผมชอบอะไรแบบนี้นะจ๊ะ skin ระเบิดคนยังไม่มี ไอวอล เออเราไม่มีเหรอ ผมนึกว่าผมมี สรุปผมไม่มีไอวอลนั้นผู้ชม เออสงสัยจะต้องเอา ก็ไปแล้วครับผู้ชมครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้อย่าลืมผู้ชมผมแจกบัตร Garena ทุกวันเสาร์นะครับจากช่องนี้ผู้ชมส่วนอีกช่องนึงก็เดี๋ยว เริ่มโปรแกรมแจกบัตร Garena เมื่อไหร่ก็จะบอกผู้ชมครับแต่ตอนนี้ก็ให้พี่มีเวลา stream ก่อนแล้วกันนะถ้า stream พี่จะ stream ช่องสองนะครับก็อย่าลืมไปติดตามช่องสองไว้ด้วยกันนะก็ใครที่ไปติดตามแล้วอย่าลืมไปเมนช่องสองด้วยครับแล้วก็น้องคนที่ พี่สุ่มแล้วเจอชื่อน้องแล้วเติมไม่ได้ผู้ชมครับน้องเขามาแสดงตัวแล้วให้ ยู ไอ ดี เรียบร้อยแล้วแล้วพี่ก็เติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปว่า ถ้าเกิดพี่บอกว่าให้ก็คือให้ครับพี่ไม่ผิดคำพูดอยู่แล้วนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย